สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคุณทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ ตอนนี้คุณเป็นยังไง ตอนนี้สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้นะคะ คือดูคุณสงบอะ คุณอยู่คนเดียวได้ คุณมีโลกส่วนตัวสูง คุณชอบใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว หรือใช้เวลาคนเดียว ทำอะไรคนเดียว คุณไม่ได้สนใจเขาอะ คุณไม่ได้วิ่งไล่วิ่งตามหรือสนใจใส่ใจอะไรเขามากมายแล้ว มันเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณ คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง แล้วก็รู้สึกสงบ รู้สึกสบายใจ บางคนอาจจะแบบไปเที่ยวคนเดียว หรืออยู่บ้าน ทำกิจกรรม ทำนู่นทำนี่ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ อยู่กับหมากับแมว หรือว่าทำกิจกรรมงานอดิเรกอะไรที่ตัวเองชอบ แล้วคุณก็มีความสุขมากๆด้วย ตอนเนี้ย บางคนอาจจะค้นพบได้เลยว่ามีความสุข มีความสุขกับการอยู่คนเดียว มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมากกว่ามีความสุขกับการอยู่กับแฟน เออ บางคนแบบเพิ่งรู้ตัวว่า เอ้ย พอเรามาอยู่คนเดียวหรือว่า เออ ไม่ต้องคิดมากเรื่องของความรัก ไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร ไม่สนใจเรื่องแฟนเรื่องของความรักเนี่ย มันแฮปปี้ว่ะ มันมีความสุขว่ะ ดีกว่าตอนมีแฟนตั้งเยอะ ตอนมีแฟนแล้วเครียด ตอนมีแฟนแล้วหงุดหงิด มันมีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือฉันอยากทำอะไรทำ ฉันมีเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาดูแลตัวเอง มีเวลาใส่ใจตัวเอง คุณกำลัง in love กับตัวเองนะ ต่อให้ใบเนี้ยจะเป็นไพ่ lover ออกมา แต่เรามองภาพรวมแล้วอะมันเหมือนกับคุณกำลัง in love อยู่กับตัวเอง คุณกำลังรักตัวเอง คุณกำลังปรนเปรอตัวเองให้ความสุขกับตัวเอง อืม ในขณะเดียวกันคุณอาจจะเจอกิจกรรมหรืองานอะไรใหม่ๆที่ ที่เป็นสิ่งที่คุณรัก เป็นสิ่งที่คุณชอบอะ บางคนค้นพบตัวเองอะค่ะ ในช่วงจังหวะเวลาที่ได้ใช้ ความคิด ได้อยู่เงียบๆคนเดียว หรือว่า ได้ ได้ลองปล่อย ปล่อยอารมณ์ให้มันแบบชิลๆสบายๆอะ อยู่ๆมันก็ปิ๊งไอเดียหรือมี อะไรดีๆเข้ามาในหัวคุณ และทำให้คุณเนี่ยค้นพบว่า คุณอยากทำอะไร คุณอยากเป็นอะไร คุณอยากมีชีวิตแบบไหน หรือว่ามีอะไรที่คุณสนใจ มีอะไรที่คุณชอบ บางคนช่วงจังหวะที่คุณหลบไปอยู่คนเดียว คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ แล้วคุณได้พบว่า อ๋อ ฉันสนใจในสิ่งนี้ ทำแล้วฉันมีความสุขจังเลยอะ กลายเป็นสิ่งที่ชอบ กลายเป็นสิ่งที่รัก ทำแล้วดี ทำแล้วใช่ ทำแล้ว เหมือนค้นพบเส้นทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ โอเค อันเนี้ยคือตัวตนคุณในตอนนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้ว เขาอะ รู้สึกยังไง ที่คุณเป็นแบบนี้ตอนนี้ เขาชอบนะ เขากลับชอบที่คุณเป็นแบบนี้ค่ะ เขาชอบที่คุณดู รักตัวเอง ดูมีอะไรอ่ะ มัน มันแบบว่า น่าค้นหา น่าสนใจ ดูมีอะไรให้ได้คิดอ่ะ ดูมีอะไรที่ เป็นพิเศษ คือเมื่อก่อนน่ะ ถ้า ถ้าคุณแบบว่า เอ่อ มัวแต่สนใจเขา โฟกัสเขา หรือ วิ่งตามวิ่งไล่เขาอย่างเดียวอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าคุณ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต หรือไม่มีอะไรที่ ที่เป็นชิ้นเป็นอันที่ ที่ดูน่าสนใจอะ แต่ณตอนนี้พอคุณหันมาโฟกัสตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง หรือว่ามีอะไรที่คุณรักที่คุณชอบ มีอะไรที่คุณให้ ให้ความสนใจมากๆ มี passion กับสิ่งนั้นมากๆ แล้วดูทุ่มเทมากๆ อะไรอย่างเงี้ย มันกลับกลายเป็นว่าคุณมีเสน่ห์ในสายตาเขา อืม เปรียบเทียบง่ายๆนะ ถ้าเมื่อก่อนอ่ะ คุณ คือคุณให้ความสำคัญกับเขามากเกินไป แล้วคุณมัวแต่สนใจเขา คุณก็อาจจะทำงงทำงานอะไรของคุณไปไม่ได้ดูแลตัวเอง แล้วก็มีพอมีเวลาว่างก็คือไปสนใจเขาไปดูแลเขา พยายามจะพูดจะคุย พยายามจะไปหาไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ ไม่เอาเวลามาดูแลตัวเองเลย ไม่เอาเวลามาพัฒนาตัวเองเลย คุณก็จะอยู่อย่างนั้น แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าคุณก็ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น ไม่มีอะไรน่าสนใจ คือเขาก็รู้จักคุณหมดแล้วอะเห็นคุณมาหมดแล้ว แล้วก็คุณก็อยู่แบบนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันหนึ่งคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณพัฒนาตัวเองดีขึ้น คุณ มีเส้นทางที่ชัดเจนมากขึ้น มีความสนใจในบางสิ่งบางอย่าง เขากลับรู้สึกว่านี่แหละ นี่แหละ เสน่ห์ของคุณ นี่แหละ ยิ่งทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณ แล้วก็ เอ่อ รักชอบหลงไหลในตัวคุณมากขึ้น อืม เรารู้สึกว่าความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไปจากเดิม เขาให้ความสนใจคุณมากขึ้นนะ แล้วเขาเหมือนแบบว่าเขาอยากจะดูเขาอยากจะ เอ่อ เห็นพัฒนาการของคุณ อยากเห็นว่า เอ้ย คุณจะเป็นยังไงต่อไป คุณจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง คุณจะดีขึ้นแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นสิ่งที่ตื่นเต้น สิ่งที่ ทำให้เขา ให้ความสนใจ <laughs> อืม คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่ เอ่อ จริงจังในเรื่องของอนาคต หรือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีการวางแผนชีวิตที่ ที่ค่อนข้างดี ดังนั้นเขาก็ต้องการคนที่มีความคิดความอ่าน หรือว่ารู้จักดูแลตัวเอง รู้จักพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน อืม ไม่ใช่วันๆเอาแต่แบบคิดเรื่องแฟน คิดเรื่องความรัก หมกมุ่นอยู่แต่กับความรัก แต่ว่าลืม ลืมดูแลตัวเอง ลืมพัฒนาตัวเอง อะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ รู้สึกแบบไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ณตอนเนี้ย คุณกลายเป็น เป็นความประทับใจของเขาอะนะคะ เป็นความรู้สึกที่โอเค เขาชอบ แล้วเขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะ support คุณอะคือถ้ามีอะไรที่เขาช่วยคุณได้หรือ support คุณได้ เขาเต็มที่นะ เขาจะช่วยคุณนะ เขาจะ เอ่อ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาถ้าคุณต้องการ เออ หรือคุณต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย คือเขาให้ได้นะ เขาจะเป็นฝ่ายสนับสนุนฝ่าย support คุณอย่างดีเลย อืม โอเค ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ Let go.
Listen to your intuition. Helpful people อ่ะ เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณอยากทำอะไร คุณทำไปเลยนะ เขาจะอยู่ข้างๆคุณ ช่วยเหลือคุณ support คุณ คุณเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ คุณอยากทำอะไร คุณทำได้เลยเต็มที่ คุณค้นหาตัวเองไปเลย คุณชอบอะไร คุณอยากทำอะไร ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วเต็มที่ได้เลย ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันคอยช่วยเหลือเธอ ฉันคอย support เธอ และฉัน จะคอย cheer up เธอ อืม เราว่าเขาเป็นคนรักหรือเป็นแฟนในเชิงที่เป็นสาย support อะค่ะ เป็นฝ่ายที่แบบว่า เอ่อ อยากเห็นคนรัก อยากเห็นแฟนของตัวเองเนี่ย มีพัฒนาการของชีวิตที่ดี เติบโตขึ้น มีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิตเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่หยุด ไม่หยุดอยู่กับที่ คนนี้เขาชอบคนที่มีการเรียนรู้ หรือพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ อ่ะ อันเนี้ย บอกไว้เป็น เป็นทริคละกัน คือถ้าคุณอยากจะมัดใจคนคนคนนี้ให้ได้ คุณอยากจะมัดใจเขาให้อยู่ คุณจะต้องเป็นคนที่ active กระตือรือร้น รักตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เขาชอบคนแบบนั้น <laughs> อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ